สวัสดีจ้าทุกคนทักทาย วันหยุดตอนแรงๆจ้าวันนี้คือจะเตรียมตัวไปนอนค้างคืนที่วัดนะจ้าพรุ่งนี้มีงานกฐินวัด เจริญธรรม Lügde เด้อจ้ากะสิไปนอนค้างซอยงานวัดก่อนจ้าทุกคนพรุ่งนี้ใครว่างอย่าลืมไป ลงทานเด้อจ้า มีของกินให้เยอะแยะเลยนะเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศที่งานวัดมาให้เมืองเด้อจ้าไว้เจอกันจ้าทุกคนจ้าน้ำมัน น้ำมัน ไปทอดไก่ด้วยจ้าพรุ่งนี้อย่าลืมไปลงทานไก่ทอดนะรออยู่ที่งานวัดจ้า อนุโมทนาสาธุกับพี่ดาวด้วยเด้อทำบุญ น้ำมันลงทานจ้า เราเจอกันที่วัดค่ะ เตรียมพร้อมแล้วจ้า กระทะอุ้ยไหนล่ะ กระทะสองกระทะทอดไก่จ้า เออ นี่จ้าทุกคน ลงทาน เออ ตึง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  งานกฐินสามัคคีสามัคคีหกเจ็ดมาวัดกี่โมง <laughs> มาวัดกี่โมงจ้า โอ้มีอันนี้ด้วย อืมอืมอืม คนไปไหนหมด
ถ่ายอะไรตอนนี้
ก็ก็นู่สวยเนี่ยเอาบรรยากาศไงพี่ ถ่ายบรรยากาศไง แม่ครัวแม่ครัว
นั่นไง อยู่ตรงนั้นหน้าประตูหนูเอาออกมาแล้วหนูเอาออกไปหมดแล้ว
เดี๋ยวดูผิดติกเดี๋ยวบ้า
เดี๋ยว ในห้องในห้องห้องเนี้ยได้ ในห้องเนี้ยได้
ขายให้พี่ซะหน่อยเพราะเดี๋ยวพี่ก็ไม่มี
อ๋อ
ฮะ
ไก่ทอดจ้าไก่ทอดทุกคน มาเด้อมาเด้ออู้ ได้แล้วได้แล้วอันเนี้ย ได้แล้ววันนี้ ทอดไก่ทอด
เมื่อวานเนี้ยออกออกอุบายให้พระอาจารย์อย่างหนึ่ง
ไก่ทอดไก่ทอดไก่ทอด
ได้แล้วกุ้งได้แล้ว
อ่ะเดี๋ยวจะเอาไปให้พี่หมอน
เออนะเอาตัวมาสั้นนี่เอาไปใส่หันไหนเอ่ยนะ
ไก่
สั้น เออนั่นได้เออนี่ก็สั้นคือไก่
มันต้องม้วนไงพี่ไก่ <laughs> มันต้องม้วนไงพี่ไก่มัน
อันนี้บ่อันนี้บ่กระถิน
เออ
หมุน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 
เออ
เออ
หมุน
แม่ค้าปลา
<laughs>
เห็นบ่เหลืองล่ะ แม่ค้าปลาตั้งโกค่ะ
อู้ นี่จ้า
สวัสดีนะคะ มานะคะ มาเอาบุญกฐินด้วยกัน
มามาจ้า
ปลาตั้งโกเจ้าเก่าเจ้าเดิมสติแตก
<laughs> แต่อร่อยเหมือนเดิมไหนล่ะ
เพิ่มเติมคือแซ่บเหมือนเดิมใช่ไหม
แซ่บ
พี่เอาไก่ขึ้นด้วย
อ่ะอ่ะอ่ะโอเค ทุกคนดู ของขายเยอะเลยจ้า ผลไม้ขนม อืม คอยกระไดน้ำป้าทุกคน ของขายเยอะเลยนะ <laughs> มีทุเรียน มีเสื้ออันนี้สวยๆขายด้วยนะจ๊ะทุกคน